สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามารู้จักกับความฉลาดทางดิจิตอลกันนะคะ ความฉลาดทางดิจิตอล เวลาพูดว่าความฉลาดวัดกันที่ไหน เราจะนึกถึง IQ และ EQ แต่ในยุคนี้ที่เราใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงบนอินเทอร์เน็ตแค่ IQ และ EQ อาจไม่พอ เราจำเป็นต้องติดอาวุธความฉลาดทางดิจิตอลหรือ DQ เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ แล้วอะไรคือ DQ หรือความฉลาดทางดิจิตอล DQ ก็คือความสามารถในการใช้ชีวิตในโลกดิจิตอลได้อย่างชาญฉลาด เข้าใจและรู้เท่าทันโลกดิจิตอลทั้งทางด้านเทคโนโลยี การเคารพสิทธิของผู้อื่น การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายในสังคมดิจิตอลและทำอย่างไร เราจะมีความชาญฉลาดดิจิตอลได้ ทาง DQ Institute ร่วมกับ World Economic Forum ได้นิยามไว้ให้เรา 8 ข้อแล้วดังนี้ การจัดสรรเวลาหน้าจอ รู้ว่าเราควรใช้เวลากับโลกออนไลน์แค่ไหนจึงจะเหมาะสม ไม่ใช้ชีวิตอยู่ในฟองอากาศแห่งโลกออนไลน์มากเกินไป จนลืมที่จะใช้ชีวิตจริงให้สมดุลอย่างมีคุณภาพ การดูแลตัวตนในโลกดิจิตอล เมื่อเราอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ที่เอื้อให้เราสร้างตัวตนเสมือนที่เราเป็นใครก็ได้ตามใจ ในบางครั้งการเป็นใครสักคนที่ไม่มีตัวตน อาจเปิดโอกาสให้เราสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งตนเองและผู้อื่นได้ เราจึงต้องจัดการตัวเราในโลกออนไลน์ให้ปลอดภัย โดยไม่เปิดเผยตัวตนมากเกินไป และมีความซื่อตรงไม่ขัดแย้งกับตัวตนจริงมากเกินไป การรักษาความปลอดภัยให้ตนเองในโลกออนไลน์ ตรวจสอบข้อมูลผู้คนที่เราติดต่อสื่อสารด้วยในโลกออนไลน์ระมัดระวังที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว หรือไว้ใจนัดเจอกับคนแปลกหน้า รวมไปถึงการระวังจิตใจ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดี หรือการกลั่นแกล้งออนไลน์ การรักษาข้อมูลความเป็นส่วนตัว เราต้องรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวในการทำกิจกรรม หรือธุรกรรมใดๆบนอินเทอร์เน็ตทั้ง password ที่เจาะได้ยาก และเปลี่ยนใหม่อยู่เสมอ การระมัดระวังการขโมยตัวตน พฤติกรรม การใช้ชีวิตรวมไปถึงรูปถ่าย การจัดการข้อมูลที่ทิ้งไว้ในโลกออนไลน์ หรือ Digital Footprint รู้หรือไม่ว่าทุกๆการกระทำของเราบนโลกอินเทอร์เน็ต เราได้ทิ้งร่องรอยข้อมูลของตนเองเอาไว้ ซึ่งอาจเปิดโอกาสให้ผู้ไม่หวังดีขโมยข้อมูลเหล่านั้น เพื่อใช้ละเมิดชีวิตส่วนตัวของเราได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราจึงควรระมัดระวังการโพสต์ข้อมูล เพื่อไม่ให้รอยเท้าดิจิตอลนั้น มาสร้างความเดือดร้อนได้ เพราะในโลกดิจิตอลไม่ว่าจะนานแค่ไหน ร่องรอยที่ทิ้งไว้จะยังคงอยู่ การคิดวิเคราะห์ แยกแยะอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ใครเขียนอะไร โพสต์อะไรก็ได้ โดยไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล จึงเป็นหน้าที่ของเราเอง ที่จะต้องฟังหูไว้หู ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ ไว้ก่อน แล้วตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ ทาง ก่อนที่จะเชื่อโพสต์และแชร์ข้อมูลต่อ การรับมือกับภัยคุกคามในโลกออนไลน์ ในโลกเสมือนที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อาจมีมิจฉาชีพแอบแฝงมาสร้างความเดือดร้อนให้เรา ในรูปแบบต่างๆ ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน และจิตใจ เมื่อพบการกลั่นแกล้งออนไลน์ ควรหยุดโพสต์ แชร์ การรู้เท่าทันโลกออนไลน์ ต้องมีสติไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ เคารพซึ่งกันและกัน และสามารถร้องเรียนเมื่อเจอเรื่องไม่ชอบมาพากลได้ การเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่กลั่นแกล้งออนไลน์ หรือโพสต์วาจาประทุษร้ายในโลกออนไลน์ เปิดโอกาสให้เราแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ซึ่งบางครั้งอาจเป็นการละเมิดหรือการทำลายผู้อื่น ได้โดยไม่รู้ตัวก่อนที่จะโพสต์อะไร เราอาจต้องคิดให้รอบคอบ โดยคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นเป็นสำคัญ เห็นอกเห็นใจ ไม่ทำร้ายกันด้วยความเกลียดชัง หรือเพื่อความสนุกสนาน เพราะเราไม่รู้หรอกว่าความคิดชั่ววูบของเราอาจสร้างบาดแผลให้ใครไปตลอดชีวิตได้ DQ นี้ถือเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญของแนวคิด MIDL เพื่อนำไปสู่การสร้างพลเมืองในโลกเสมือนจริง การเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน การใช้ชีวิตออนไลน์อย่างเท่าทันและสร้างสรรค์ คุณครูหวังว่านักเรียนจะใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ได้อย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ